เออหาเสือกมัดหน่อย ตัดเอาใหม่ก็ได้ มีบ่หาตัดใหม่เอา เสือกเสือกฟางหลายอยู่ อืม อันนี้ก็เป็นนะเด้บัด อ้าวพี่น้องเนาะ มาวันนี้ก็อยู่ตีตูบเนาะ อ่า ตูบบ่าวสิงพี่น้อง มาวันนี้ก็ พอดีว่ามี อ่ามาเฮ็ดตูบใหม่พี่น้องเนาะตูบใหม่ให้ทางบ่าวสิงเพิ่นแม่นก็ได้เนาะ ครับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยทางต่างทางต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลี ชาเนล อีกแล้วพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะ อ่าตัวพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ อ่ากับบ่าวสิงเนาะแล้วก็บ่าวแสนเนาะ <coughs> โอ้ยสบายดีเด้อเนาะทางนั้น กำลังอ่ากะเกียมเนาะสถานที่ใหม่บาดนี่ อ่าสำเร็จบ้านหลังใหม่แล้วเนาะ <laughs> อ่าเด้อเนาะกำลังมัดเนาะเนาะ อืม แค่เก็บสนเก็บหอยเรียบร้อยแล้วเบิดแล้วบ่ อืม นี่ก็ดึงเขานี่เนาะ อืมเอาไปกับมันนี่ เออ เออหาเสือกมัดหน่อย ตัดเอาใหม่ก็ได้ มีบ่หาตัดใหม่เอา เสือกเสือกฟางหลายอยู่ อืมก็พอดีว่าเก็บกวาด เคลียร์สถานที่เรียบร้อยเนาะทางนี้ก็ได้เนาะ อ่าตัวเก่าก็เก็บออกได้พี่น้องเนาะ อืมเด้อ อ่า <coughs> นี่ก็มี อ่าหลายอันหลายแนวอยู่พี่น้องเนาะมา มีไผเข้ามาหาในเช้านี่
โอ้ จำชื่อไว้เลย
อืม
มีสองคนมาแล้ว
เพิ่นมาสองคนบ่มื้อเช้านี่
แม่น
โอ้บ่าวแอนบ่ กับบ่าวหยังแหน่
จักชื่อหยัง
จักชื่อหยัง <laughs> จำชื่อเพิ่นบ่ได้เนาะ
บ่รู้
เอ่อ อันนี้จักอยู่บ่บัดนี้บ่าวหยังเขียนนี่
บ่บ่รู้เลย
บ่ฮู้คือกันอีก
แม่น
จำชื่อบ่ได้อีก อันนี้บ่าวสาลีเด้อ อ่าผู้นั่งนั่นน่ะก็บ่าวแสน อ๋อพี่น้อง วันนี้เราก็เห็นแล้วเราก็ปัด อ่าเคลียร์สถานที่ทำความสะอาดและ อย่างงูเงี้ยวเกี่ยวกับปอมมาแม่งนะ เออผู้ดีแอนเนาะ เออผู้เคยลอง หลังคาไม้แพงได้บึ้มๆจักบ่แรง <laughs> เป็นไรแซ่บอยู่บ่อันอันต้มหมี่
โอ้ยแซ่บอยู่
ท่านได้กินบ่กินแล้วบ่
กินแล้วกิน
โอ้ ใช้เครื่องของป้าไม่ใช่เครื่องของเนี่ย
นี่ครับผม
อืม ว่าไปอันตัวนั้นบ่ตูบตัวนั้นบ่
แม่นแม่น
โอ้ ค่ะคืนนี้ก็นอนนี่บ่
เมื่อคืนนี้ไปนอนอยู่พุ่นยามฝนตก
อืม หากบ่แลงนอนนี่ได้บ่แลงเนาะ
แม่น
อืม กำลังกะเกียมพี่น้องเนาะ ยันว่าบ่เห็นพี่น้องเนาะยันว่าไปหาอยู่หากินบ่กำลังพากันตามหาอยู่พี่น้อง นี่ส่วนนี้เราก็นี่เอาเอานี่เลยมามัดไว้นี่ ขึ้นมาสิมันจังนั่น เออมันจังใส่กับนี้ก็ได้นะ เออมันจังนั่นนะ เออ มีเชือกได้ เชือกมัดอ่า เชือกมัดอยู่ <coughs> โอ้ยพี่น้องเนาะ ทางวัสดีก็ยังบ่ทันเซา ไอห้องแฮกอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยตาย ทางตัวหนทางพี่น้องเนาะ อืม หืม เอาเบิ่งน้ำมัดเชือกอยู่นี่ ให้น้ำมัดเชือกได้ อ่าพี่พี่น้องเนาะผู้ อ่าพัดเด้อ อ่าพี่เนาะ คักปานยังบาดนี้ โอ้ โอ้เนาะ หักแล้วหักแล้วบาด โอ้มันเป็นเตียงอันนี้เนาะ เตียงที่ขึ้นมาใส่นี่เลยเห็นนะ อืม โอ้พี่น้องเนาะ อ่าอีกเหลี่ยมหนึ่งเจอหนึ่ง <coughs> ไปพับขึ้นมาเทิงนี่บ่เหรอ อ่ามาเทิงก็ได้อ่า อืมมัดใส่เสาอ่า เอาเสียม สับๆนี่เนาะสับ พวกกงไม้กงหญ้าตอกออกเลย เป็นๆแล้วก็ปัดกวาดบัดนี้ อ๋อโถ่ ม้างมื้อใดม้างมื้อวานนี้บ่
มื้อนี้
เออตอนเช้าบ่ เออ มาอ่ากะเกียมเนาะปัดอ่าทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย อืม แต่เราก็เก็บจูดทีนิดทีน้อยเอานั่นแหละอย่าว่ามัน ลามมันหยังก็ได้ ทำความสะอาดเอานั่นแหละ เด้ได้ โอเค โอ้ เอาออกแล้ว อืม โอ้มีโฮมแล้วบาดนี้เนาะ คัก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  โอ้ เฮ้ยนี่เอาเสียมนี่มาสับสับหญ้านี่ ที่เห็นคือเห็นเสียมอยู่นี่ อ่าเสียมนี่สับ เออสับหญ้าพวกนี้เด้พวกนี้ออก อ่าเคลียร์นะสับรถหญ้ากกกกไม้น้อย อ่าสับอ่า อ่า อ่าสับออกรถ ในกองกระหลอกกระลางสับออกให้มันเป็นเด้ อืม เสียมกันเนาะ อ่า เสียมเสียมนี่ก็เสียมเพิ่นบ่นี่คือเสียมเจ้า
เสียงของเพิ่น
เออ แล้วก็ เอามีพลอยมาปัดกวาดบัดนี้ เออ อืม อ่า เออ อืมกดออกบัด นี่ตัวนี้จะจับรถอ่า โอ้ยไอ้พี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ อืมได้เอาน่ะบัดนี้เอาเอาไม้พลอยมากวดมันพลอยเทิง เอาปัด ปาดก่อนเสียม อืม อืมปัดบัด อืม อันนี้เป็นนะเด้บัด อืมอืมปัดกวด แปลงเอาแล้วผมก็ โอ้
โอ้ยังกันนะ
เนาะ
โอ้
เป็นเติร์ดบาทนี่
ไปเอาเติดบาดนี้เนาะ มันจะอยู่เลยเลยบาดนี้
อ่า ก็เกี้ยงก็ซอยแหล้วเนาะสบายดีเด้อีเนาะสบายดีบ่แซน
<laughs> สบายด พี่น้องเอ้ย เออ อันนี้ผ่ายังใช่น้องอันนี้ผ่ายัง ผ่าแบบนี้ได้บ่ อยู่ตามต้นไม้ห่มไม้ห่มตอกก็ดีเนาะ
<laughs>
เออเข้าท่าเข้าท่า อันนี้คนตีเล่นนี่ คือบ่มีแนวตอกบัดนี้ข้อยซื้อมาคือบ่มีแนวตอก อ่ะ มันสิตอกหยังอยู่บ่นี่ แต่ก็เอาไว้นะได้ซื้อมาแต่เนาะ
เออ
นี่คือปูโลนึงเนี่ย นี่เนี่ยตอกกระตอกนี่ ยังไงเนาะ
แม่น
ตอก เราเฮาจะซื้อเสื้อผ้ามาเบิดเลย บ่ได้มุงเลยเนาะมาเบิดแล้วบ่น้องทางน่ะ
เบิดแล้ว
มาแล้วเบิดแล้วเนาะ
นะ
เออ โอ้เนี่ยยังตึงบาดนี่ <laughs> เพราะว่าฝนตกมาก็มันก็สิไปเลยแหละเนาะ
แม่น
ก็สินั่นอยู่
แล้วเราค่อยสุสุออกก็ได้ดอกอันนั้นก็ ปัด
ยังเขาวัดดำอยู่เนาะ
อ่า
ยังให้สิมาเติมเลย
<laughs>
ตอมใครอยู่ดอกเดียวมีนั่นอยู่ดอกมีแนวมาให้มีแนวมากันยุงอยู่ดอก
มีอยู่บ่บ่แซนมื้อนี้
มีมีมี
ฮะมีแนวมากันยุงอยู่ว่าซั่น
มีแนวมากันยุงอยู่
มีหยังเด้เนาะบัด
โอ้ย
ยากันยุงบ่
อยากกันยุงอยู่แล้วอยากกันยุงกันเนาะ
<laughs>
โอ้ ก็เป็นเลยเด้เนาะ
เป็นแล้วเด้บัดนี้
เออนี่ก็ตอนแรงเลย
อ่าปัดกวาด
ตอนแรงจะจูดรถอะไรเนี่ย มันมันจะเกิดกันไล่ยุงนำเด้
ก็จูดก็จูดเทื่อละน้อยเทื่อน้อยเอาได้
เออ ฮะ
จูดเทื่อละน้อยเอาเจ้าจูดหลายอย่าว่ามันลามแรงเนาะ
บ่ลามเนาะยามนี่นี่
เห็นว่า
ยามนี่มันบ่ลามมันบ่คือยามแล้งเลย
เออ
นี่เห็นบ่นี่ปัด เอาไป โอ้
อ่าเป็นเติด
เรียกว่าอย่างชื่อไว้แขงมาน่ะ
ครับแม่นโจ้จะตอบโจทย์แล้วเนาะ
เราโจทย์แล้วแล้วนี่
คำตอบอันกับเจอห้อยอ่อนน่ะโอ๊ยบ่ได้ดอก
เออ บ่ได้ไปบ่ได้ มันก็เป็นมันก็เป็นตะยูนบ่ล่ะ
เออ
โอเคบ่น้องเจ้าว่า
แม่น
งามเนาะบัดนี้เนาะคักแล้วเนาะ
เนี่ยสะอาดหูสะอาดตาบัดเนาะ
เออ มันก็ลีกว่าเก่าแหละเพราะว่าเขาก็เฮ็ดหยังหลายบ่ได้เด้
แม่น
คือมีเบ็ดมีหยังนำนี่เนาะ โอ้มีสากอยู่น่ะ สากก็มี
สากเขาเจ้าแล้ววะบ่แม่นบ่
แม่น
สากเพิ่นแม่นของน้องเพิ่นคือเก่าหั้นแหล้วว่าเพิ่นคือเก่าหั้นแหล้ว สากของเจ้าของอันนี้เด้เพิ่นว่า
อ๋อแต่ก่อนเจ้าของมันก็มานอนอยู่นี่คือกันบ่หรือว่าบ่ได้นอน
ว่าอย่ามาเฮ็ดกิน
ไปนอนคนละสวนเด้
นอนคนละส่วน
แม่น
เออ บ่ได้ก็แต่เพิ่นมาเฮ็ดเรื่องเพิ่นใหม่ๆพุ่นนี่เนาะ เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่ให้กินอยู่นี่อันนี้เนาะเออ
แม่น
อืมๆโอเคพี่น้องไอ้บาดนี้เนาะถือว่านั่นอยู่นะบัดนี้น่าจะอยู่อยู่ได้แล้วบัดนี้เนาะเออเตียงนี่มันก็ยังดีเด้
ดีอยู่เตียง
เออ นี่น็อตนี่จ้ะน็อต เออครับ เปิดเติด
หักแล้วหักแล้วบัด
มาแดงนี่คือจะได้มาอยู่นี่นอนอยู่นี่มาแดงเนาะ คือนี่นอนอยู่หันบ่
<laughs>
เออไปไหนนอนอยู่หัน
นอนอยู่หันกันยุง
ยุงคือกัน
ยุงคือกันบ่
ยุง
มันนอนแบบบ่ได้หยังเลยบ่
แม่น
บ่ได้กางบ่ได้หยังเลย
แม่น
<laughs> เฮ้ยเนาะ อยู่แบบนั่นไปเนาะอันนี้ อ่าใช่อยู่แล้วเนาะ
ได้อยู่
มันต่อกันอยู่เด้ มีแต่เอามาส่วนนี้ไว้เด้อน้องเด้อ นี่เอาไว้มาเอามาเส้นนี้ไว้ มาสิหูนี่อีกเส้นหนึง เวลามันลมมันสิพบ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 มานะ ตึงไว้อีกหน่อยนึงเนาะ อืม ยังมีรอยตัดบ่ตัดไป
ยังตัดเลย
วิธีตัดอยู่บนนี้
<laughs> หาสี่เหลี่ยมแล้วที่บ่
อ๋ออาจจะดีเลยขาดตัวไหน
โอ
อาจจะดีเลย้ อาจจะดีเลยขาดตัวไหน
ปุดแล้วเนาะ
เอ้ย
แล้วแล้วบาด ปิงเปี้ยเนาะ
ตึงหวาน
โอ้
สอบแซมให้น้องเพิ่นอยู่
หักแล้วหักแล้ว
นี่ เดี๋ยวนี้มันจึงปัด อันนี้อันนี้แสดงว่าขอนไม้แต่ก่อนนี่เนาะ
แม่น
อืมอ่าอ่า
อืม ก่อนไม้จะจูดมันนี้มันเป็นขี้เถ้าเนาะ
อืม โดย ตอนนี้ก็คือยุงก็ยังบ่ทันได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าคนไกลทางไปไกลทางมานี่ อัน เขาเจ้าน่ะเขาเจ้าบ่กล้าเข้ามาเฮ็ดมาเฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าน่ะสิย้านเฮาผีกว่ากลัว
แม่นแหละ
อ่า อันเครื่องเจ้าป้าไว้ใช้ซะเนาะ
อยู่ทางพุ่น
เออ เอาไปเอาไปเพิ่นเพิ่นเลยบ่
แม่น
มื้อแลงเจ้ามาพี่เด้อเจ้ามาไว้นี่เบิดเครื่องของเด้อ เพราะว่าเฮาก็ซ่อมแซมให้เด้มันก็ดีเด้ มันก็พออยู่ได้นอนน่ะเนาะ
แม่น
บัดนี้เจ้าสิไปบัดเวลาเจ้าไปหั่นหม้องอื่นหม้องไกลเด้จ้ะ มันสิบ่ลักบ่
อ่าเอาผ้าปกอย่างนี้
เอาผ้าพกเมียนบ่
นะ
อืม
ก็สิบ่มีคนลักแล้ววะเนาะแต่เก่าก็มีคนลักบ่ ลักหันลักนี่
ก็มีคนรักกันนะ
ลักบ่
แม่น
มีบ่
มี
อืม ลักหยัง
อ่าโอ้หลายอย่าง
อืม เจ้าก็บ่ไปเจ้าก็เด้อเพราะว่าจั่งใดเราก็ซื้อมาให้
เผาเผาเนาะ
มีเบิดแล้วเด้แม่นหยังก็
แม่น
อยู่ของกินอยากกินหยังก็กินไปเนาะ
ไข่มาม่ามีเนาะ
เออ ช่วงนี้ก็อยู่ไปก่อนหั้นนะเราก็บ่พาไปทางใดเด้อ จั่งใดก็มีพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วหั้นนะช่วงนี้เนาะ
โดย
อ่า ก็ซ้ำเราอั่น อ่านี่แหละเราก็ซ่อมแซมมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็จั่งใดก็ อ่าก็สิ่งของที่มันบ่สำคัญก็สิเขาเจ้าก็อาจสิบ่เอาแล้ววะเนาะ
โดย
อืม เว้าหลายแล้วก็หิวน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อก็จะเอากินน้ำมากินก่อนเด้อ
โดยโดยโดย
<laughs> เออ
อ่ะพี่น้องเนาะ อ่าตัว ถือว่าแล้วแล้วบาดนี้เนาะ <coughs> อ่าพี่น้อง อ่ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะอ่ะผิดพลาดประการใดเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะคำว่ากับจาใดเนาะบ่บ่ม่วนนั่นหูพี่น้องเนาะต้องกราบขอโทษขออภัย อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่าลำลาไปแล้วเนาะสบายดีเด้อเนาะสบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะอ่า